เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
ก็ปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป ผลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
งานต้องการกำลังทำกสิกรน้อมนำตรากตรำทำไป
เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาวไทยไหลหลั่งรวมกัน เราเกษตรกร เราเกษตรกรช่วยงานกสิกรกสิกรของไทยไม่ได้อนาทรอนาทรร้อมใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์ เฮ้ เฮ้เกษตรกรสุขใจนิรันดร์เกษตรกรสุขใจนิรันดร์
เราเกษตร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนพ่อลูกในรายการชีวิตเป็นสุขสนุกกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราพูดเรื่องหวานๆกันมาหลายหลายเทปแล้ว วันนี้เรามาพูดเรื่องขมๆกันบ้างดีไหมคะพ่อ
อืม ดี คำโบราณบอกว่า หวานเป็นลม ขมเป็นยา
ขมเป็นยา
อันนี้มันก็จริง จะจริงได้ก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็ ไม่น่าจะ ไม่รู้จักกันเลยคนโดยทั่วไปก็คือสะเดา
ค่ะ
ยิ่งคนโบราณตั้งแต่สมัยก่อนนี้ เพลงเทปไม่ดังกันเท่ากับสมัยนี้นะ จะได้ยินเพลงที่เขาบอกว่า สะเดากลางดอนมาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวง สะเดาที่ว่าขมไม่เท่าคารมผู้หญิงลวงก็ร้องแก้กันไปแล้วผู้ชายก็ร้อง สมัยก่อนนี้เพลงนี้จะดังมากเลย
ค่ะ
หมายความว่า จริงๆแล้วสะเดาเนี่ยมันจุดเด่นของมันก็คือต้องขมแต่รสขม
รสขม
แต่ความขมของเขานั้นดี เนื่องจากว่า คนที่กินขม ความขมนั่นมันเป็นยาใช่ไหมหวานเป็นลมขมเป็นยาคำว่าขมอันนี้มันหมายถึงว่าตอนกินเนี่ยมันขม
ค่ะ
แต่ประโยชน์ของมันมีเยอะ โดยเฉพาะพวกโรคความดันเบาหวานอะไรต่างๆในเรื่องของสะเดาเนี่ยแก้ได้ ฉะนั้นเราจึงพบว่าคนผู้สูงอายุทำไมกินสะเดากัน
อืม
ชอบกินกินได้ต้องกินอยู่เป็นประจำด้วย
อืม
เด็กๆให้กินไม่กิน
ไม่กินขม
เพราะขม แล้วเขาก็จะบอกว่า จะวัดว่าคนแก่หรือไม่แก่ก็ต่อเมื่อกินสะเดา
ถ้าใครกินได้แปลว่าแก่
ใช่กินสะเดาแล้วคือแก่
<chuckles>
ทำไมมันจึงก็ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเขานึกถึงประโยชน์
อืม
ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะเจริญอาหารกินแล้วเนี่ยร่างกายก็จะดีโดยเฉพาะเรื่องความดันเบาหวานในโรคหัวใจทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะห่างไปเลยไม่มี เพราะว่าความ ขมของสะเดาเนี่ยมันมีสารบางอย่างที่จะไปช่วยยับยั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้ทำให้ร่างกายเขาโดยเฉพาะ
อืม
เขาเรียกว่าไข้หัวลมก็คือพวกพอเข้าฤดูหนาวมันจะเป็นกันก็คือช่วงเปลี่ยนอากาศใช่ใช่
ช่วงเปลี่ยนฤดูใช่ไหมคะอ๋อ
พวกความขมของสะเดาเนี่ยกินสะเดาเข้าไปแล้วก็จะไม่ค่อยเป็น
อืม
คู่กับพวกมะระเราที่เคยได้ยินมะระ
เพราะว่าโดยส่วนมากผลผักผลไม้ที่มีรสขมจะเป็นยาแทบจะทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ยิ่งขม ใช่ยิ่งขมยิ่งอย่างกับบอระเพ็ด
อืมบอระเพ็ดฟ้าทะลายโจรมะระสะเดา
นั่นก็ขมนั่นก็เป็นยา ใช่ ฉะนั้นสะเดาที่เราจะคุยอยู่นี้ก็คือเป็นเรื่องของ มันเป็นยา
ค่ะ
ก็อยากจะคุยถึงว่า สะเดาเนี่ย มันน่าจะอยู่ในเป็นไม้ประจำถิ่นของไทยไม้ที่ขึ้นโดยทั่วไปในที่แห้งแล้งได้แล้วก็ปลูกไว้ในสวนเศรษฐกิจพอเพียง ดีมาก
อืมแล้วมันปลูกง่ายไหมคะพ่อ
ง่าย มันธรรมดามันขึ้นเองด้วยนกไปกินแล้วมันก็ไปขี้เอาไว้มันเรื่องมันคาบไป
กินจากไอ้เม็ดเม็ดนี่เหรอคะ
กินเป็นเม็ดๆจากลูกนี่มันดอกตอนที่เรากินแล้วก็สองอย่างคือคนโดยทั่วไปนั้นจะกินที่เรียกว่า ช่อสะเดาหรือดอกสะเดาเนี่ยนะ จะขายแพงมากและหน้านี้ก็จะเริ่มถูกแล้วชักเยอะแล้วแต่จริงๆแล้วสะเดากินได้สองส่วนคนที่นิยมกินครั้งแรกก็คือกินใบกินดอกก่อน พอหมดฤดูดอกเนี่ยมันก็จะไปเป็นลูกใช่ไหม ต่อไปเขาก็กินใบอ่อน พวก ปลาเผา
อืม
น้ำปลาหวานปลาเผากินปลาเผาแล้วถ้าไม่มีสะเดาแก้มนะ
ไม่ได้ไม่ครบ
มันขาดไปเลยไม่ครบเลยฉะนั้นแถวจังหวัดสุพรรณที่เขามีปลาเผาเยอะๆ สะเดานี่จะขายดีมากจะคู่กันแล้วคนจะเรียกต้องกินปลาเผาด้วยกับสะเดามันจึงจะคู่กัน
อืม เพราะมันจะเข้ากันนะคะเท่าที่เราเห็นมา
เข้ากันมากเลย ทีนี้สิ่งที่อยากคุยก็คือว่าสะเดาเนี่ยมันปลูกง่ายเนื่องจากมันมีเม็ด เม็ดของมันก็เป็นดำๆแค่นี้
นี่คือเม็ดสะเดาเหรอคะ
เม็ดสะเดา ก็ ไปเพาะ ให้มันขึ้นมาเป็นก้าสูงสักคืบหนึ่งก็มาปลูกได้แล้ว
แล้วมันก็จะแห้งๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่มันแห้งนี่เก็บไว้เอามาทำ
ก็คือขยายพันธุ์เหรอคะอ๋ออันนี้เราไว้ทำน้ำชีวภาพ
น้ำ นี่พ่อมาทำน้ำชีวภาพสะเดา
อ๋อ
ทีนี้ อันเนี้ยเราเก็บไว้ของปีที่แล้วแล้วแห้งแล้วแต่เวลาที่เราไปเพาะนี่เราต้องไม่ต้องให้เก็บมันนานขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเสียความงอกก็ไปเพาะให้ขึ้นมาเป็นต้นสักคืบหนึ่งก็ไปปลูกได้แล้วที่พ่อเอามาปลูกนี่ไม่ต้องไปเพาะเอง
อืม
ไม้พวกนี้นะไปขอที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้
อ
จะมีเกือบืทุกจังหวัด
ม
จังหวัดเราก็มีอยู่ที่ใกล้ๆเขื่อนก็ศูนย์เพาะชำกล้าไม้กาญจนบุรีก็อยู่ใกล้เขื่อนไอ้เขื่อนแม่กลองเนี่ยนะเขาก็จะมีกล้าไม้พวกนี้แจก
ค่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาแจกเราฟรีเลยหรือเปล่าคะ
เพื่อจะ แจกเราฟรีคนหนึ่งได้200ต้น
โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ200ต้นเนี่ย
เยอะเพราะตอนนั้นพ่อไปขอมาพ่อให้ลูกน้องไป 3-4 คนคนละ200 200ก็ได้มา600ต้นพ่อก็มาปลูกไว้เมื่อ15ปี
อืม
ตอนนั้นที่พ่อทำไร่นี่พ่อก็ทำเป็นปลูกริมเขตแดนเอาไว้
ทำเป็นรั้ว
ไม่ใช่เป็นรั้วว่าตามจริงถ้าภาษาเกษตรเขาก็เรียกว่าไม้บังลม ทำไร่เนี่ยให้มีไม้บังลมไว้เพื่อจะ
อืม ลมจะได้ไม่เข้ามา
พายุ ไม่เข้ามาแรงในไร่ของเราแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า ได้ร่มด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
เก็บขายได้ด้วย
ตอนนี้เก็บขายได้ตอนนี้มีคนสั่งให้นอกจากว่าพอหมดหน้าแล้วเนี่ยมีคนมาสั่งให้เอาเก็บใบสะเดาไปขายด้วยแต่พ่อไม่มีเวลาทำให้เขา คือตัดแล้วก็ยอดอ่อนเนี่ยพอหมดหน้านี้พวกปลาเผายังต้องการ อยู่เรื่องยอดสะเดาฉะนั้นสามารถเก็บยอดไปขายได้
ค่ะ อืม
แล้วพอปลูกได้10 ปีนี่ตอนนี้ที่พ่อสร้างกระท่อมทั่วไปในงานก่อสร้างของพ่อที่กระท่อมทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
พ่อแทบจะไม่ต้องซื้อไม้ข้างนอกเลย พ่อใช้ไม้สะเดาที่พ่อปลูกไว้เนี่ย600ต้นเนี่ยก็เลือกตัดมาแล้วแต่ความจำเป็นไม่ว่าดั้ง
ต้นใหญ่ต้นเล็กอะไรอย่างงี้
แปร ต้นใหญ่ต้นเล็กพ่อพยายามใช้ให้ได้หมดเลยตั้งแต่เริ่มทำห้องน้ำอะไรต่างๆห้องเก็บของห้องคนงานกระท่อมพ่อเนี่ยพ่อใช้สะเดาหมดเลย15
อืม ค่ะ
ปีนี้สบายเลย
ก็คือต้นใช้การได้เลย
ต้นใหญ่ แต่มีอยู่ไม้เป็นกระดานแผ่นๆ ที่พ่อใช้อยู่เนี่ยแล้วพ่อยังมีที่ทำอยู่นี่นะ อันนี้40 ปี
โหนานมาก
อันนี้ ปู่ ให้พ่อเนี่ยสองคนพี่น้องกันเนี่ยในที่แปลงเนี่ยมันสองระหว่างเสาโทรเลขของรถไฟ
ค่ะ
พ่อก็พี่กับน้องกันก็ ต้องมาปลูก กันคนละสองต้นตอนแรกก็ปลูกมะพร้าวตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนี้ต้นหนึ่งที่พ่อโค่นไปเนี่ย ก็ปลูกมะพร้าวแล้วก็สะเดามันมาขึ้น ก็นั่นแหละเมื่อพ่ออยู่ประมาณป.2 ป.3พ่อก็ปลูกไว้และตอนเมื่อ2 ปีนี้พ่อก็คิดว่าจะมาทำไร่ละแล้วก็จะเอาไม้พวกนี้มาจัดการเรื่อยก็ต้นใหญ่อบแค่นี้ไม้พ่อมีได้ต้อง หลายสิบแผ่น
อื
พอได้เพราะมัน40
ม
ปีละ
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่แล้วก็เลื่อยกระดานก็ใช้ได้ดีไม้สะเดานี่เป็นไม้ที่แข็งแล้วก็เนื้อก็สวยพอใสแล้วขัดนะโอ้โหทำเฟอร์นิเจอร์ยังได้เลย
แล้วมันปลวกกินไหมคะไม้สะเดา
ปวกไม่กิน มอดไม่กิน
เพราะมันขมใช่ไหมคะต้นมันก็ขมด้วยใช่ไหมคะ
มันขม ต้นมันขมแล้วก็มันก็มีกลิ่นแต่มีตัวหนึ่งที่จะกินมันก็คือกระพี้ของมันเนี่ยเนื้อที่ข้างนอกเนี่ยเรียกกระพี้นะเขาเรียกว่ากระพี้กระแก่นนะจะมีแมลงภู่ แมลงภู่ชอบมาเจาะเหมือนกัน แต่ถ้าไปแช่น้ำแล้วไม่กินฉะนั้นพ่อจะต้องตัดสะเดามาเกือบทุกต้นพ่อต้องไปแช่น้ำในสระก่อน
อืม
ประมาณสัก15 วันหรือเดือนหนึ่งพ่อค่อยเอาขึ้นมาแล้วจึงค่อยมาทำโน่นทำนี่ทั้งหลายเนี่ยพ่อต้องแช่น้ำหมดเลย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้แมงภู่มันมาเจาะไม่งั้นแมงภู่มันจะมาเจาะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นไงว่าเมื่อแช่น้ำแล้วมันคงมีกลิ่นเหม็นเน่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งยังไงไม่รู้
ก็ไม่เจาะ
แล้วแมงภู่มันไม่เจาะมันก็ใช้ประโยชน์ได้15 ปีก็ใช้ได้แล้ว
แล้วถ้าเราปลูกเพื่อที่จะเอาใบกับดอก เราต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่าจะได้ผลผลิต
โอ้ปีเดียว
ปีเดียวก็ขายได้เลย
พ่อไปซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์2 ต้นสะเดาที่เขาเรียกสะเดามัน
ค่ะ
เอาไว้ให้แม่เขากินแม่เขาชอบกินสะเดาก็ซื้อกันมาปลูกไว้ พอปีเดียวมันก็โตแล้วเก็บกินได้แล้ว
อืม
แล้วพ่อก็อยากจะมีเทคนิคอยู่นี้คือสะเดาอยากให้มันแตกมันจะแตกขึ้นงามแล้วเพื่อจะเอาช่อมันอย่างเงี้ยนะ พอ ไปปลายฝนให้ตัดกิ่งมัน ให้สั้นลงให้มันแล้วก็ขึ้นแตกขึ้นมาใหม่แตกขึ้นมา
แล้วเขาก็จะแตกกิ่ง
กิ่งชุดนี้แหละจะเป็นกิ่งที่แตกช่อเอาไว้ให้กินดอก
อืม
แล้วก็จะออกเยอะเลยเขาจะแตกเป็นช่อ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 
เป็นช่อเล็กๆๆๆๆเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วก็เก็บดอกมันกิน แล้วก็ออกเร็วด้วย
เพราะว่าอะไรอะคะ
เพราะว่ามันออกก่อนฤดูทำให้มันออกก่อนฤดูที่เพราะว่านี่ก็คือเราไปตัดมันพอตัดแล้วเนี่ยมันจะมีการสะสมอาหารเพราะว่าไม่งั้นมันจะงามใช่ไหมหน้าฝนมันจะงามพอเราไปตัดปั๊บมันก็จะมีการสะสมอาหารแล้วก็ไนโตรเจนมันจะลดน้อยลงพอต้นไม้ที่จะออกดอกเนี่ยเขาเรียกว่าความห่างระหว่าง
อืม
ไนโตรเจนกับคาร์บอนเนี่ย ถ้ามันไนโตรเจน น้อยคาร์บอนมากมันก็จะออกแล้ว
อ๋อ
ฉะนั้นมันจะมีการเรียกว่าสะสมแป้งก็ได้เพิ่งมาอย่างว่าสะสมแป้งหรือพวกคาร์บอนเนี่ยมากหน่อยหนึ่งแล้วไนโตรเจนเรื่องใบเนี่ยน้อย พืชมันก็จะออกดอก
อือฮึ
ฉะนั้นสะเดานี่เราทำมันออกดอกก็โดยการที่ ตัด
ตัด
มันพอหมดฝนก็ตัดเลยมันก็จะเริ่มแตกขึ้นมาที่บางคนชาวบ้านเขาบอกว่าที่เขาทำสะเดามันเพิ่มได้ราคาแพงนะแค่เนี้ย20
ค่ะ
บาทนะ สะเดาอ่ะ
แพงมากเลยนะคะ
แพงแพงมากแพงมากเขาเอางี้เขาเอาไฟ ใบมะพร้าวแล้วลนลนลนให้มันเหมือนนั่นมันเจอ
เหมือนว่าโดนไฟไหม้
โดนไฟไหม้ การที่โดนไฟไหม้นั้นชาวบ้านเขาคิดอย่างนั้นแต่จริงๆก็คือเป็นการสะสมแป้งคาร์บอนกับไนโตรเจนนั่นแหละคือไนโตรเจนมันจะ ต้องน้อยลงแล้วมันก็มีการสะสมคาร์บอนมากพอมีการสะสมมาก
อืม แตกช่อ
ก็แตกช่อออกมาเขาก็เลยว่า
เอาไฟรน
เขาเป็นการทำแบบนั้นฉะนั้นเพราะว่าไม่ต้องเอาไฟลนให้มันเสีย ส่งไปก็ใช้ตัดกิ่งนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ได้เพราะว่าแค่นี้20 บาทแต่ถ้าตอนนี้ขยุ่มหนึ่งอ่ะ10 บาทเองเพราะตอนนี้ สะเดากำลังเยอะมากข้างทางหรือตลอดถนนแสงชูโตเนี่ยมีสะเดาเยอะมีคนเก็บไปขายก็เขาก็คุ้มเพราะ10 บาท20
ออกเยอะ ถ้าอย่างนั้น
บาท
ถ้าเราตัดอย่างวิธีการที่พ่อพูดก็คือมันก็จะออกเร็วกว่า
เร็วกว่า
ที่เป็นปกติ
ประมาณ 1 เดือน
ก็จะทำให้ได้ราคาดีด้วยใช่ไหมคะ
ได้ราคาใช่ฉะนั้นเราก็พ่อก็ปลูกสะเดามันเอาไว้ ไว้กินยอดมัน
ค่ะ
แต่สะเดา ไอ้ที่สะเดานานี่ก็ยังกินได้อยู่นะเพราะว่าคนที่เขากินกันธรรมดาเขาก็บอกว่า
ก็กินอันนี้ได้
ไอ้สะเดามันนะ มันกินแล้วมันไม่สะใจ มันสู้ไอ้สะเดาความขมมันยังอ่อนไปหน่อยหนึ่งมันสู้อันนี้ไม่ได้เขาก็ยังกินแต่ว่าถ้ามันเป็นสะเดามันออกมานอกฤดูมันก็ถือว่าขายได้ราคาแพง
ความขมไม่สู้ ค่ะ อืมเพราะมันหายากใช่ไหมคะ
ฉะนั้น ก็อยากจะเชียร์บอกว่าเอ้ยถ้าใครมีที่ นำหัวไร่ไปนาแล้วปลูกสะเดาไว้หรือถ้าจะให้เป็นการค้าหน่อยทำเงินหน่อยก็เป็นสะเดามัน
ปลูกเยอะหน่อย
สะเดามันปลูกไว้ แต่ไม่เอาสะเดามันเอาสะเดาธรรมดานี้ก็ปลูกได้
ค่ะ
แล้วก็คอยตัดยอดมันไว้เพื่อไม่ให้มันสูง แล้วก็พอถึงหน้าหมดฝนก็ตัดกิ่งตัดกิ่งเขาก็จะแตกขึ้นมาแล้วออกดอกเร็วแล้วก็จะขายได้ก่อนคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนิดนึงที่ว่า
อืม ตัด เป็นเทคนิค ค่ะ
เกษตรกรที่ปลูกไว้หรือว่าใครที่ปลูกในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็สามารถที่จะทำรายได้ เป็นกอบเป็นกำทีเดียวเพราะโห20 บาทนิดเดียว แล้วยิ่งไปส่งร้านพวก ปลาเผานะ เขายิ่งชอบมากเขาจะใช้ตลอดเลยแถวจังหวัดสุพรรณอ่างทองพวกนี้นะพวกนี้เขามีร้านปลาเผาเยอะนะ
เพราะเขาจะใช้ตลอดอยู่แล้วอื ม ค่ะ
มันโอ้โหมันขาดไม่ได้เลยคนที่ตามหากันบอกว่าต้องมีสะเดานะไม่มียอดก็ใบอ่อนก็ยังดีไม่มีดอกนะก็ใบดอกสีม่วงๆเนี่ย
ใบอ่อนก็ยังกินได้
เพราะมีคนมาสั่งให้พ่อทำนะแต่พ่อขี้เกียจขึ้นไปตัดเพราะอยากจะเอาไม้ ไว้ใช้ประโยชน์มากกว่า
ค่ะ
ไม่งั้นเขาตัดมันก็จะแตกยอดออกมาพอแตกยอดมานะก็เก็บเนี่ยไอ้ใบสีม่วงๆที่เนี่ยนะเนี่ยแค่เนี้ย เขาก็บอกว่าแค่นี้ก็10 บาทแล้ว10 บาทแล้วแค่นี้
อืมนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะจานนี้ก็ได้สักประมาณ40
ก็ได้เยอะ
บาทได้
ใช่ เพราะว่าเขาเวลาที่เขาแก้มมากับปลานั่นนะเขาให้มันยอดเดียวแค่นี้แหละ เนี่ยยอดหนึ่งแค่นั้นแหละ ถ้าเขาก็ลวกน้ำ แล้วก็ขายได้ เพราะจึงบอกว่าในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าเรามีที่หรือมีอะไรเนี่ยก็อยากจะเชียร์ให้ปลูกกันต้นสองต้นเอาไว้
เพราะว่าได้ผลผลิตเร็วมากจริงๆปีเดียว
เร็ว ปีเดียวเขาโตแล้วเขาโตเร็ว เพราะว่าถ้าเราซื้อกิ่งตอนมามันจะโตเร็วไงที่เขาขายนี่เขาขายกิ่งตอนนะไม่ได้เพาะเม็ด
อืม แล้วถ้าเราเพาะเม็ดล่ะคะมันจะต่างกันมากไหมคะ
เพาะเม็ดก็ 2 ปี 3 ปีแต่ว่าถ้าจะตัดกิ่งเพื่อจะขายนั้นต้องถึง3 ปี 5 ปีมันจึงจะทรงสูงใหญ่แต่ถ้ากิ่งที่เราไปซื้อสะเดามันนี่ที่เขาตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
มันจะโตเร็ว แล้วต้นมันใหญ่แล้วมันไปได้เร็วกว่า
แล้วเราต้องบำรุงรักษาอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับสะเดาหรือว่าเราก็ปลูกทิ้งธรรมดา
ขายได้เร็ว สะเดานี่ถือว่าเป็นไม้ป่าที่อดทนกับพื้นบ้านเราจริงๆ
ค่ะ
ปลูกโดยทั่วไปเนี่ยถ้าปลูกปล่อยเลยปลูกเป็นไร่ปลูกเป็นดำริมรั้วเนี่ยก็ขุดหลุมแล้วก็ปลูกตอนต้นฝนนะขุดหลุมแล้วก็ปลูกไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยมันก็ขึ้นมางามที่พ่อปลูกเนี่ย600
ค่ะ อื
ต้นเนี่ยนะ
มก็ถือว่าไม่ต้องบำรุงไม่ต้องดูแลอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็โตขึ้นมาใหญ่ๆแต่ มันมี บางต้นไม่เท่ากันบางต้นมันก็โตบางต้นไม่โตพ่อก็ลองไปหาสาเหตุดูมันอาจจะเกี่ยวกับดินเพราะบางต้นต้นเขาใหญ่เบ้อเร่อแล้วแต่บางต้นยังไม่ใหญ่มันไม่โตอันเนี้ยเนื่องจากว่าดินมันไม่ดีฉะนั้นไอ้เดี๋ยวบอกว่าปล่อยตามธรรมชาติอย่างเดียวก็คงไม่ได้ก็อาจจะต้องใส่ปุ๋ย
ค่ะ ก็ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ฉะนั้นพ่อก็เลยต้องเอางี้เอาปุ๋ยคอกไปช่วยไอ้พวกต้นที่มันไม่ค่อยโต
ค่ะ
ขุดพรวนดินพรวนดินแล้วก็ใส่เข้าไป แต่ถ้าเราซื้อกิ่งตอน สะเดามันมา
จะโตเร็ว
ต้องปลูกแบบไม้ผลทั่วไปเหมือนกันก็คือขุดหลุมกว้าง50ลึก 50 เอาดิน
อืมแล้วก็มีใส่
ข้างบนไว้ข้างหนึ่งดินก้นหลุมไว้ข้างหนึ่งแต่แล้วก็เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาผสมกันแล้วก็ใส่ก้นหลุมกิ่งสักครึ่งหลุมกว่าๆแล้วก็เอาดินที่เราเอาขึ้นมาข้างบนนะดินบนนะผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่ลงไปก็กบปักหลักปลูก
ค่ะ ทำไมมันถึงแตกต่างกันนะคะวิธีปลูกระหว่างกิ่งตอนกับ เม็ด
อ๋อคือกิ่งตอนเนี่ยรากเขาเป็นรากอ่อนรากที่เขาเพิ่งออกมาใหม่
อ๋อหมายถึงความแข็งแรงของ
ความแข็งแรงการหาอาหารไม่เก่ง แล้วก็ต้องการที่จะให้มันเจริญเติบโตเร็ว
ต้องดูแล
ส่วนไอ้พ่อเม็ดนั่นเขามีรากแก้ว แล้วเขาก็จะลงไปหาอาหารกินของเขาเองเป็นส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็เป็นสะเดาเป็นไม้พื้นบ้านที่เขา ต้องหาอาหารเก่งเขาต้องอดทนเขาจะต้องพยายามไปหากินตรงนั้นเขาอยู่ได้แต่ถ้าเราจะปลูกแบบดีอย่างที่พ่อว่าได้ไหม
ได้
ดีเลยงั้นจะเร็ว
ก็จะยิ่งโตเร็วได้ผลผลิตเร็ว
เขายิ่งโตเร็ว ถ้าเราปลูกมากๆเราทำไม่ไหวแล้วก็ปลูกธรรมดาแต่ถ้าจะปลูกให้ดีก็ต้องปลูกแบบที่พ่อว่าปลูกใบผล
ค่ะ
กว้าง50ลึก50ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วเอาก้าที่พอเม็ดมาจากไอ
แข็งแรง
สถานีเพาะชำกล้าพืช
ค่ะ
เอามาปลูกก็โตเร็วอันนี้ พ่อก็ถือว่ามันประมาณ
น่าสนใจทีเดียว
3-4 ปีก็ได้ร่มเงาแล้วแล้วก็ถ้าอยู่ได้นาน 30-40 ปีเนี่ย ใช้ประโยชน์ได้เป็นไม้กระดานได้อย่างดีเลย แต่นี่มันมีข้อคนถามมาอีกนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วทำเนี่ยแล้วตำรวจไม่จับเหรอ ไม้กระดานไม้พวกนี้พ่อลองดูกฎหมายก็ไม่ได้ชัวร์แม่น 100% นะถ้าที่พ่ออ่านดูกฎหมายมาตรา50วงเล็บ2มันมีวงเล็บ1ก็พวกไม้สงวนไม้อะไรเนี่ย
ค่ะ พวกไม้สักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
วงเล็บ 2 วง50วงเล็บ2เนี่ยเป็นเรื่องของไม้สะเดา
ค่ะ
ที่พูดว่า ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถปลูกในพื้นที่ถือครองของเราได้แล้วก็สามารถที่จะตัดมาใช้เองไม่ได้เชิงพาณิชย์นะเอามาทำไม่ได้ไปขายอะไรเนี่ยสามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องไปเสียภาษีอะไรอันนี้แต่ถ้าจะไปเชิงการค้าเป็นการพาณิชย์อันนั้นต้อง
ไม่ได้เอาไปขาย
ไปที่ป่าไม้เพื่อจะขออนุญาต
อ
ตัดืฟันอันนี้พ่อก็ดูว่ามันก็เกษตรกรทั่วไปที่เราทำของเราเองไม่ใช้เนี่ย
ม เราก็ทำโต๊ะทำอะไรที่บ้านเล็กๆอืม
ทำของเรา ได้ เนี่ยก็ทำมาแบบนี้ถือว่าไม่ผิดกฎหมายเพราะว่ามาตรา50วงเล็บ2เนี่ยเขาเขียนไว้ให้ว่าชาวบ้านเราปลูกได้
ค่ะ
แล้วสุคิดว่า มันน่าปลูกไหมล่ะ
ก็เท่าที่ฟังดูมันก็น่าสนใจมากเลยนะคะได้ผลผลิตเร็วไม่มีศัตรูพืช
อืม เออ อืม อืม
กินได้ขายได้ต้นใช้ได้ร่มเงาใช้ได้หมดทุกส่วน
อืม อืม
ก็น่าจะปลูกตอนนี้เรามีประมาณกี่ต้นคะในไร่เรา
พอปลูกไว้600ต้น ก็เผื่อเอาไว้ว่า นี่15 ปีแล้วต่อไปถ้าสุจะมาทำกระท่อมมีมาทำบ้านที่สอง
ก็อีก 30 ปี
อีก10 ปี5 ปีอะไรก็ใช้ได้แล้วตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้
<laughs> ก็ใช้ได้ แต่ว่าจะก็คือเป็นต้นเล็กแต่ไม่ใช่เป็นไม้กระดาน
เออยังไม่กระดานเป็นพวกไม้เสาไม้แปรไม้เครื่องเนี่ยเป็นไม้กลมๆเนี่ยเพราะมัน 15 ปีเนี่ย
อืม
หลายๆต้นที่ริมถนนเนี่ยมันจะใหญ่พ่อก็เว้นเอาไว้พ่อก็เลือกตัดต้นเล็กเท่าที่จะใช้ประโยชน์ได้พ่อก็ตัดเอามาใช้ประโยชน์ทั่วไปก็ก่อสร้างโน่นทำโน่นทำนี่อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยพ่อก็ตัดมาใช้ให้คุ้มค่า
แล้วเขาก็ยังให้ร่มเงาด้วยใช่ไหมคะหมายถึงถ้าเราปลูกไว้แค่ต้นสองต้นตามบ้านเรือนก็ให้ร่มเงา
ร่มเงาดี เขาแผ่เลยอย่างนั้นเขาได้ร่มใหญ่
ก็คือเป็นพุ่มเหมือนมะม่วงอย่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
พุ่มใหญ่เลย ใช่แต่เล็กกว่ามะม่วงแต่ว่าเขาก็มีพุ่มที่พอสมควรถือว่าได้ร่มเงาดีและมีประโยชน์ตรงนั้นแล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยทำให้แมลงไม่มา
อืม อ๋อเพราะว่าเขามีกลิ่นด้วย
ได้ประโยชน์ตรงนั้น มีกลิ่นมีกลิ่น
ก็ดีเพราะว่าเราก็กำจัดศัตรูพืช
อืม
ไปด้วยในตัว
ก็เม็ดมันที่พ่อตากไว้ทำจะทำน้ำหมักสะเดานี่นะ
ค่ะ
พอเดินเข้าไปใกล้นี่ก็ฉุนกึกเลยแหละ กลิ่นของเขานี่ขนาดยังไม่ได้ตำเนี่ยยังไม่ได้แช่น้ำนะเขาจะมีกลิ่นแรงเลย
อื ม อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทุกสัดส่วนจริงๆ
ใช่
ทั้งเม็ดทั้งดอกทั้งใบ
ทั้งใบ มันนี่ก็มาตำแล้วก็ใส่ถังหมักชีวภาพ
ได้เลย
พร้อมกับลูกมันได้เลย ใบแก่มันเนี่ยนะ
ค่ะ
อืมได้
แล้วสะเดานี่เขาจะออกดอกประมาณเดือนอะไรคะที่พ่อบอกว่าถ้ามันออกก่อนฤดูจะทำให้ได้ผลผลิต เรียกว่าราคาสูง
เขาก็จะเริ่มออกตั้งแต่ประมาณมกรา
ถ้าเริ่มออกมกราถือว่าเป็นต้นฤดู
ใช่
อืมแล้วเราต้องเริ่มตัดกิ่งของเขาประมาณเดือนไหนคะ
เราก็ต้องตัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ให้
พฤศจิกา
พฤศจิกาให้ออกธันวา มันก็จะได้เร็วกว่าเขาประมาณ1 เดือน
ก็คือถ้าเราตัดประมาณ1เดือนเขาก็จะเริ่มแตกกิ่ง
อืม ใช่
อ๋อ
แล้วก็เราก็เก็บยอดขายได้ราคาแต่ถ้าเราไม่ตัดเขาก็มาออกเดือนกุมภา
ก็คือพร้อมๆกัน
พร้อมๆกันทั้งประเทศได้ทั่วๆไปในเขตร้อนนี้ มันก็ไม่ค่อยได้ราคาเพราะว่า เขาก็ไปเก็บกันตามไร่ตามนามันก็มีหมดข้างทางก็มีเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ก็เรียกได้ว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ออกตามฤดูกาลถูกไหมคะ
ไม่ได้ราคาเพื่อการค้าไม่ได้ ใช่ใช่
อ๋อ
พอหน้าหนาว เขาก็จะร่วงใบร่วงเลยพอหมดหนาวเขาก็ออกเลยออกดอก อืม
แล้วนอกจากที่มันจะเอาไปกินกับปลาเผาที่พ่อว่าเอาไปทำสารสะเดาแล้วมันยังเอาไปกินทำอะไรได้อีกบ้างไหมคะ
ก็อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีคนเอาไปทำอะไรก็
ส่วนมากก็จะต้มที่เราเห็นใช่ไหมคะ
นอกจากมา ทำเป็นพวกยาไทยบ้างแต่ว่าก็น้อยแล้วก็มาทำไอ้พวกสมุนไพรฆ่าแมลงเท่านั้นแหละ
อืม อืม
อืม เพราะว่าสะเดาเนี่ยการทำอาหารเมนูเขามีไม่เยอะเท่าไหร่
อ
ก็เป็นพืวกจิ้มน้ำจิ้มพวกอะไรเนี่ยจิ้มกับปลาแกมกับปลาอะไรพวกนี้แค่นั้นเอง
ม แต่เราก็ยังอยากจะสนับสนุน
แต่ว่ามันมีประโยชน์ ใช่เพราะว่าเขาจะให้ประโยชน์มากทั้งใบทั้งอะไรต่างๆตลอดในชีวิตของเขาอายุของเขาเนี่ยได้แม้แต่เขาแก่มากก็ยิ่งมีประโยชน์ยิ่งได้ราคาเลยเราไม่ต้องไปซื้อไม้ลงเลื่อยเลยนะไม้
ก็ยังใช้ได้ ค่ะ
ในที่มันแพงๆเนี่ยไม่ต้องใช้ใช้ไม้ของเราเนี่ยก็ดีเพราะก็เตรียมไว้ว่าเดี๋ยวจะ
ค่ะ
เวลานั้นก็ได้มาใช้ประโยชน์ได้อันนี้
แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องที่พ่อบอกนิดนึงว่าไม่สามารถเอาไปขายเพื่อการค้าได้
เราไม่ได้ไปขาย ขายก็ได้แต่เราต้องไป ลงไปเสียภาษี
อ๋อ
ให้ที่ป่าไม้ เพราะมันเป็นคล้ายๆมันเป็นไม้ที่มันมีไม้สงวน
อ๋อ เป็นแบบไม้เศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ไม้ เพราะไม้สัก ไม้สักไม้พวกสะเดาไม้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันที่เขาเป็นไม้สงวน
อ
ที่กฎหมายคุ้มครองอืยู่ไม้ยางอะไรพวกนี้
ม ค่ะ
ต้องไปที่ป่าไม้
โอเคค่ะ <chuckles>
งั้นก็วันนี้ของเราก็คง มีไว้เพียงแค่นี้ท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกต้นไม้เอาไว้ดูเล่นนะครับก็ลองปลูกสะเดานะครับคิดว่าอีก5 ปี 10 ปีก็มีประโยชน์สำหรับเราวันนี้2คนพ่อลูกก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
งานต้องการกำลังทำกสิกรน้อมนำตรากตรำทำไป
เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาวไทยไหลหลั่งรวมกัน เราเกษตรกร เราเกษตรกรช่วยงานกสิกรกสิกรของไทยไม่ได้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์ เฮ้ เฮ้เกษตรกรสุขใจนิรันดร์เกษตรกรสุขใจนิรันดร์
เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญ อาหารของเรา โลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
งานต้องการกำลังทำกสิกรน้อมนำตรากตรำทำไป
เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาวไทยไหลหลั่งรวมกัน เราเกษตรกร เราเกษตร